คุณผู้ชมครับนอกจากงานที่ท้องสนามหลวงแล้วเมื่อวานนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ไปเปิดงานอภิมหาสงกรานต์รางน้ำ 2567 ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกันนะครับเพื่อเตรียมพัฒนาศักยภาพของสงกรานต์ประเทศไทยไปสู่ระดับโลกครับ โดยนายเศรษฐาทวีสินท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังไปเป็นประธานเปิดพิธีที่ King Power อภิมหาสงกรานต์รางน้ำ 2567 ม่วนหนุกสุขคัก ม่วนหนุกสุขคักโดยมีนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในฐานะรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาตินายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนายอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท King Power เข้าร่วมงาน โดยนายกรัฐมนตรีทักทายเป็นภาษาจีนว่านีฮาวและกล่าวว่าเป็นโอกาสดีในวันขึ้นปีใหม่ไทยทุกคนรวมถึงเป็นวันที่เราทุกคนจะต้องดูแลผู้สูงอายุไปดูแลครอบครัวแสดงให้เห็นถึงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณเพราะว่าสงกรานต์นั้นถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนมีความสุขและต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาชื่นชมวัฒนธรรมอันล้ำค่าของประเทศไทย ดังนั้นการจัดงานในครั้งนี้ถือว่าเป็นเกียรติประวัติเป็นการจัดงานครั้งแรกตั้งแต่ได้รับการขึ้นบัญชีเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ ของมนุษยชาตินะครับแสดงให้เห็นว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งและจะต้องยกระดับมากขึ้นครับฟังเสียงนายกรัฐมนตรีครับ
นักท่องเที่ยวทุกท่าน โดยเฉพาะยิ่งนักท่องเที่ยวชาวจีนที่กำลังดูไลฟ์อยู่นี่เห่า ในโอกาสเปิดงานอภิมหาสงกรานต์รางน้ำนะครับจัดโดยบริษัท King Power จำกัดนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดี วันขึ้นปีใหม่ของคนไทยทุกคนในประเทศรวมถึงทั้งเป็นวันที่เราต้องดูแลผู้สูงอายุดูแลครอบครัวมีการแสดงความกตัญญูกตเวทิตาต่อผู้มีอุปการะคุณทุกๆคนนะครับเป็นเทศกาลที่เราจะมีการสนุกสนานนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของประเพณีเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของอาหารเรื่องของการสาดน้ำ ถือว่าเป็น ช่วงเวลาที่เราทุกคนคนไทยทุกคนจะมีความสุข
จากนั้นนายกรัฐมนตรีได้ร่วมสรงน้ำพระในหางฮดนะครับหางฮดคืออะไรคุณอากิระ
หางคดเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นภาษาอีสานนะครับที่มาจากคำว่ารางรถ
อันนี้ไงเป็นราง
ก็ใช่เทลงไปแล้วก็จะได้ไปรดส่งองค์พระพุทธรูปนะครับ
นี่นะครับเพื่อเป็นการเปิดงานอภิมหาสงกรานต์รางน้ำปี 2567 จัดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วครับ
ครับส่วนทางด้านของนางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับก็บอกว่าปีนี้เป็นปีที่พิเศษมากกว่าทุกๆปีนะครับเนื่องจากว่ายูเนสโกเนี่ยได้มีการคัดเลือกให้สงกรานต์ของไทยอยู่ในบัญชีมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติซึ่งถือว่าเรื่องนี้เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคนนะครับเทศกาลสงกรานต์นอกจากจะเป็นวันปีใหม่ของไทยแล้วยังเป็นวันที่ทำให้ครอบครัวเนี่ยได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันด้วยและที่สำคัญ เทศกาลนี้ยังส่งผลดีต่อเศรษฐกิจ นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกอยากจะเข้ามามีส่วนร่วมในประเทศไทย
โอ้โห
ในฐานะที่ตัวคุณอุ๊งอิ๊งเองเนี่ยเป็นรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติท่านก็มองเห็นในศักยภาพของสงกรานต์ว่ายังสามารถไปได้ไกลได้มากกว่านี้อีก แล้วก็จะทำให้สงกรานต์เนี่ยกลายเป็น VIP address ของเทศกาลนะครับ และก็จะเห็นการพัฒนาศักยภาพของสงกรานต์ไทยไปสู่อีกระดับอย่างแน่นอน สำหรับงานนี้ที่ King Power นะครับเป็นการยกขบวนความสนุกสนานของสงกรานต์ทั่วไทยมาไว้ในงานเดียว โดยเริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับ 11 เมษายน ยาวไปจนถึงวันที่ 16 เมษายนนี้เลยนะครับ งานที่รางน้ำเนี่ยจะจัดกันตั้งแต่ 10 โมงเช้าไปจนถึง 3 ทุ่ม 10 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกาและรางน้ำ Water Street by Superfluid ในวันที่ 13-15 เมษายนนี้ ก็จะมีในช่วงเวลาบ่าย 4 โมงครึ่งนะครับจนถึง 3 ทุ่ม 16 นาฬิกา 30 นาทีจนถึง 3 ทุ่ม ใครที่ไม่ได้เดินทางออกไปต่างจังหวัดสามารถไปเที่ยวตรงนี้ได้อีกหนึ่งจุดเช่นเดียวกันครับ
โอ้โหนะฮะยิ่งใหญ่จริง โดยกิจกรรมภายในงานก็ประกอบไปด้วยการสรงน้ำพระรับปีใหม่ไทย ใส่ชุดไทยถ่ายรูปฟรี ดูดวงสี่ศาสตร์ เกมงานวัด พร้อมเชิญชวนไปสรงน้ำพระเสริมสิริมงคลครบทุกภาคนะครับ ภาคกลางหลวงพ่อโสธรจำลอง ภาคใต้พระศรีสักยามุนีศรีธรรมราช วัดพระบรมธาตุวรมหาวิหารครับ ภาคเหนือพระพุทธสีหิงหน้าตัก9นิ้ว และก็ภาคอีสานครับ หลวงพ่อพระไสยหน้าตัก9นิ้วครับ รวมทั้งการจำลองบรรยากาศสงกรานต์ทั่วประเทศไทย ไว้ในที่เดียวตั้งแต่โซนหนุก โซนหนุกนี่ก็คือถนนดีบุกภูเก็ตครับ โซนม่วน ถนนท่าแพเชียงใหม่ โซนชุมทาง King Power เป็นสถานีรถไฟครับ โซนสุข ถนนข้าวสารกรุงเทพมหานครครับ และโซนคัด ถนนข้าวเหนียวขอนแก่นครับ รวมถึง 50 ร้านรวมมิตรสายอร่อย และคลองดอกไม้ โอ้โหนะ
ครับก็เรียกได้ว่ารวมทุกภาครวมทุกวัฒนธรรมมาไว้ในจุดจุดเดียวเลยนะครับ
ไม่ ไม่ต้องกลัวว่ากลัวหิวอะไรอย่างงี้ด้วยนะ มีทุกอย่างให้คุณได้พักเหนื่อย
ใช่ครับเล่นๆกันจนเหนื่อยแล้วมีอาหารให้รับประทานกันด้วย
<laughs> เต็มที่
ครับผม